สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับอิงอีกแล้วนะคะ วันนี้กับช่องอร่อยกับสาวใต้ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนเราเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มานั่งในสวนนะคะ ทุกคนพาเด็กๆนะคะ มาทานตำปูนะคะ ทุกคนตำปูม้านะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ ทุกคน ก่อนอื่นนะคะ วันนี้เราไม่ใส่พริกนะคะ ทุกคนเพราะว่าเด็กๆเขาทานเผ็ดไม่ได้นะคะ ขั้นตอนแรกก็เดี๋ยวใส่ ลืมเอากระเทียมมานะคะ <laughs> มานั่งในสวนใส่อะไรก่อนล่ะ ใส่ อันนี้เลยค่ะ ช้อนก่อน น้ำตาลปี๊บนะคะ นี่ค่ะ นี่ใส่ไปเลยค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ ก็ น้ำปลาร้าค่ะ ใส่ไปเลย น้ำปลาค่ะทุกคน นี่ มะเขือเทศนะคะ ใส่ลงไปพร้อมกันเลยค่ะ นี่ มะนาวค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่เปลือกลงไปด้วย นี่ โอเคค่ะ คลุกคลุกคลุกนะคะ คลุกคลุกคลุกให้เข้ากันเลยค่ะนี่ ดูค่ะทุกคน ไม่มีพริกนะคะ วันนี้นะคะ ตำเพื่อเด็กๆนะคะ นี่ ไม่มีพริกก็อร่อยนะคะ คลุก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  เดี๋ยวชิมก่อน มาชิมก่อน มาชิมก่อน โอ้ย มะนาวอีกหน่อย ก่อนอื่น สายบัวค่ะทุกคน ใส่สายบัวด้วยนะคะ นี่ ใส่ลงไปเลย ตำ ตำ ตำเลยค่ะ ตำสายบัวก่อนนะคะ ค่ะ นี่คือ นี่ค่ะ ปู ใส่น้ำแข็งมาด้วยนะคะ ล้างน้ำโซดาเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราใส่ลงไปเลยนะคะ ล้างมือแล้วนะคะทุกคน ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเอาน้ำแข็งออกดีกว่า มาค่ะทุกคน มาค่ะ ว้าว เต็มครกเลยค่ะ <laughs> เต็มครก <laughs> ทำยังไง <laughs> ทำยังไงล่ะคะทีนี้ มันเต็มครกเกินไปนะคะ ทีนี้เราเอาใส่ถาดเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาจัดถาดกันนะคะทุกคน ดูค่ะ เด็กๆกำลังเล่นกันเพลินเลยนะคะ รอกินตำปูกันค่ะ เดี๋ยวให้เด็กๆเล่นกันไปก่อนนะคะ คลุกเลยค่ะทุกคน คลุก คลุก คลุกนะคะ คลุกยากหน่อยนะคะ เต็มครกเลยค่ะ เอา เดี๋ยวเราเทเลยนะคะ โอเค ว้าว โอ้ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ว้าว เด็กๆ เด็กๆ เสร็จแล้ว มาแล้ว มาเลย ไปทุกคน ไปนู่น ไปเร็ว ไป มานั่งเลยค่ะ นี่ นั่งนี่เลย นั่งเลยค่ะ นั่งเลย ลุย เอาน้อง ขยับมา ขยับไปโน่นอีกตัวหนึ่ง ไปเลย เออ นี่ ช้อนมา ช้อนอยู่โน่น ช้อน ช้อน เออ อ้าว ขยับมา นี่ ลุยเลย นี่ค่ะทุกคน เยี่ยมค่ะ อร่อยไหม ดู ดู มันค่ะทุกคน นี่ค่ะ น้ำน้อย ใส่น้ำลงไปนะคะ นี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ อร่อยค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
นี่ค่ะทุกคน ช้อน อร่อยไหมเด็กๆ ออกไป สายบัวค่ะ บรรยากาศก็ดีนะคะ หางช้อนเลยค่ะ หางช้อนเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ โอเค โอเค หมดแล้ว อิ่มไหม อิ่มแล้วนะคะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องอร่อยกับสาวใต้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย